ทำไม AION NKC ถึงได้รับรางวัลศูนย์บริการ 5 ดาว อันดับ 1 ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ เพราะเราทำมากกว่าคำว่าบริการค่ะ เรามุ่งมั่นสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าทุกท่าน ให้อุ่นใจตั้งแต่ขับรถเข้ามา จนกระทั่งขับรถกลับบ้านอย่างปลอดภัยค่ะ ทีมงานมืออาชีพของเราทุกคนพร้อมใส่ใจบริการ ดูแลต้อนรับ ตรวจเช็ครถของคุณทุกขั้นตอนไปจนถึงการส่งมอบรถให้คุณอุ่นใจที่ใช้บริการกับเราค่ะ มาตรฐานงานซ่อมและตรวจเช็คระดับสากล เรามีเครื่องมือและเทคโนโลยีที่ทันสมัย พร้อมช่างเทคนิคที่ผ่านการอบรมโดยตรงจากผู้ผลิตค่ะ บริการเหนือความคาดหมาย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่พักผ่อนที่สะดวกสบาย เครื่องดื่มฟรี การนัดหมายล่วงหน้าผ่านช่องทางออนไลน์ หรือบริการหลังการขายที่รวดเร็ว ทุกอย่างถูกออกแบบเพื่อความพึงพอใจสูงสุดของลูกค้าค่ะ รางวัลศูนย์บริการ 5 ดาวอันดับ 1 ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลไม่ใช่เพียงเกียรติยศของเราค่ะ แต่เป็นความไว้วางใจจากลูกค้าทุกท่านที่มาใช้บริการกับเราค่ะ ขอขอบคุณทุกเสียงตอบรับค่ะ ที่ทำให้ NKC ได้ก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์บริการยอดเยี่ยมอันดับ 1 ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล เราสัญญากับลูกค้าทุกท่านค่ะ เราจะไม่หยุดนิ่งพัฒนางานบริการของเรา มุ่งมั่นให้ลูกค้าทุกท่านได้รับประสบการณ์ที่ดีในการเข้าใช้บริการที่เราค่ะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ